วันนี้เราจะมาซ่อม iMac กันครับ ลูกค้ามาอาการ เล่นอยู่ดีแล้วก็ดับไปครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่ามันเป็นอะไร โอเคครับ หลังจากที่แกะจอออกมาแล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้เป็นด้านในของ iMac นะครับ ก็จะมีพวกเมนบอร์ด ระบบระบายความร้อนนะครับ อันนี้ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ก็ยังเป็น S R Hard Disk นะครับ ปัจจุบันรุ่นใหม่ๆก็จะเป็น เอส เอส ดี กันหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ที่เห็นเล็กๆนี้ก็คือเป็นแผง power supply นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลำโพงสองตัว อ่า โอเค แต่ว่าอาการตอนนี้ก็คือเปิดไม่ติดเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองมาไล่เช็คไปแต่ละจุดดูว่าสาเหตุเป็นอะไรนะครับ ส่วนจอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับ แปดจุดห้าโวลต์ อ่า อยู่ก็ดับไปครับ เบื้องต้นสงสัย power supply นี่แนว